สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนกันครับ วันนี้มาพบกับเบิ้ม ไชยาทีครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ซุปมะเขือพี่น้องกับหมกปลาพี่น้อง หมกแซลมอนพี่น้องครับ นี่ครับ ผักเขาแบบลวกครับ แบบนึ่งครับ นึ่งแบบสดแล้วก็นี่นะครับ พริกเผาครับ แตงพี่น้อง มา หมูเผาไปนะ มาใส่พริกบ่หลายครับ เดี๋ยวครับ ใส่ครับ อันนี้ครับ ซุปมะเขือพี่น้อง คุยใส่คำใหญ่ครับ เข้ากันพี่น้อง เข้าท่าปานเรือพี่น้อง ไปแล้วกินตัวอย่างครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ เฮานึ่งเอาเลยครับ โอ้โห หล่น หมกปลาพี่น้อง หมกปลาใส่เส้นวุ้นเส้นใส่ใบยอครับ คือหมักใส่พี่น้อง โอ้ หอมดี นี่ผักพายพี่น้อง คันจองลวกครับ หอมๆ ครับ กุ้งแซลมอนครับ เลยเม็ด คลิปของเบิ้ม ไชยานี่พี่น้องครับ ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง ครับ กำลังกินข้าวอยู่ยามเที่ยงครับ หาแนวแซ่บมากินกันพี่น้อง หมกปลาสองหมก สูตรแม่ครัวโรงเรียนมันเฮ็ดให้พี่น้อง เห็นมันเนี่ยแซ่บ ผมว่า เอ้า ให้เพจคลิปเพิ่นว่าครับ กรอบๆ ครับ หวานๆ พี่น้อง ครับ ดำๆ นี่ใบยอพี่น้องนะครับ ชอบเลยพี่น้อง เข้ากันครับ เข้าท่าปานเรือเลยพี่น้อง บางคนว่าเอามา คือสิเอามาหน่อยเดียวนะ บ่เบิดเด้อพี่น้อง ใช่ไหมครับ ซุปมะเขือนี่ หาคุยเอาพี่น้อง มือซ้ายมือขวานะครับ คักดีพี่น้อง ครับ ทำยังไงครับ หอมๆ เลยครับ เผาเอา สูตรเผามันครับ โอ้โห ดึงพริกไปหน่วยใหญ่เมื่อกี้พี่น้อง แสบเพดานเลยครับ แซ่บพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับ ส่วนมากเขาสิไปตามร้านหมูกระทะนะครับ พวกนี้ร้านอีหยังครับ กุ้งแซลมอนนะครับ ที่มันแช่แข็งนะครับ ซื้อมานั่นอีกแล้วนะครับ สูตรอีสานบ้านเฮา เพื่อเป็นแบบหมกแบบสูตรอาหารไทยนะครับ เอาซ้ำอิ่มนะครับพี่น้อง บ่เบิดบ่บานะครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะครับ บ่เบิด นี่ย่างหม่องเก่าครับ มื้ออื่นพี่น้องสิย้ายหม่องกินนะพี่น้องครับ จะไปกินอยู่อำนาจเจริญพี่น้อง โอ้โห คำใหญ่ครับ เปื้อนนิดหน่อยพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะครับ โอ้ นะครับ ดูคำใหญ่พี่น้อง โอ้ แซ่บพี่น้อง นี่ก็แซ่บ นี่หมกแต่เมื่อวานนะครับ แต่ว่าผมมาใส่ตู้เย็นไว้ มาอุ่นเอาพี่น้อง อันนี้นี่ ให้เพิ่นหมกให้นะครับ เผาใหม่ๆ เลยครับ ผมเผาแล้วครับ ให้แม่มาซุบให้ครับ มาตำให้ โอ้ อิ่มแล้วพี่น้อง บาดนี้ พอแล้วครับเนาะ เอาส่ำอิ่มเนาะครับพี่น้อง บ่เบิดพี่น้องเนาะ บ่ว่าเนาะครับ โอ้ พอพี่น้อง เอาส่ำใดเนาะครับ มื้อนี้เบิ้มจะบน เอ้ย มื้อนี้เบิ้ม ไชยาที่ก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนนะครับ อันกินบ่เบิดแล้วก็ถ้ากริยาท่าทางนะครับ <laughs> ในการกินบ่สุภาพประการใดนะครับ แล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ สู่ทุกคนนะครับ FC ที่นั่นอยู่กับกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผม ไชยาที่นะพี่น้อง มื้อนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับ มื้อหน้าก็สิหาแนวแซ่บมาสู่พี่น้องกินใหม่ครับ สวัสดีครับ